โอเค ตอนนี้นะคะ มินก็มาถึงสถานีบางซื่อนะคะ และจะไปต่อยังปลายทางของมินคือ English On Air นะคะ โดยพี่วินค่ะโอเคตามมานะคะ และวันนี้นะคะมินก็มาถึงป้ายสุดท้ายของมินแล้วนะคะ จะเป็นสถาบันสอนภาษานะคะ English On Air นะคะ วันนี้การเดินทางสำหรับมิ้นมันไม่ยากเลยนะคะ ใช้เวลาจากการเดินทาง MRT นะคะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์เพียง 5 นาทีเท่านั้น ถึงที่สถาบันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลามากๆแล้วที่มิ้นจะต้องเข้าเรียน มิ้นขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ